สวัสดีครับ พ้อกับลุงปอตะเช้าครับมื้อนี้ ครับพี่น้องทางช่อง YouTube ทุ่งนา Channel นะครับ ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจอีสูบักหล้า Channel ครับ สองช่องครับพี่น้อง ติดตามนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลย เสี่ยวมาเยี่ยมมายามท่าน ผอ. นะธนาครับ เพิ่นมาอยู่ทงอยู่ทงไฮ่ทงนา เพิ่นมาเฮ็ดบ้านอยู่พี้ครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นเลี้ยงควาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ คอกใหญ่อยู่ครับ ควายเพิ่นหลายโตครับ เลยสิมาขอสัมภาษณ์เพิ่น แล้วก็มาขออนุญาตเพิ่นมาเบิ่งควายนำเพิ่นครับพี่น้อง ควายงามเด้อครับเด้อ ครับ ใครสนใจเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เข้าไปเบิ่งนำกันครับ ควายหลายโตอยู่ครับนี่ เข้าไปชมนำกัน แล้วไปขออนุญาตเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะ เอา บ้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ นี่เพิ่นออกมาอยู่ทงกะไกลจากบ้านกะเกือบกิโล กะ 800 เมตรแหละครับ 700-800 เมตร เพิ่นออกมาอยู่ตะวังได้ปี 2 ปีครับพี่น้อง เฮาก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นครับ อดีต ผอ. ครับ เพิ่นเกษียณแล้วล่ะ ผอ. ธนานี่ แล้วก็ลูกชายเพิ่นเป็นผู้เลี้ยง ซื้อควายให้เลี้ยงหลายตัวครับพี่น้อง เอา เฮาเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยครับ ไป ตามเข้าไปครับพี่น้อง ตามเข้าไป แล้วสิคุยกับคุณน้าจักหน่อยกันครับ นี่แหละ ผอ. เพิ่นก็ได้ เพิ่นมาอยู่ทงนะนี่ ครับ มาอยู่ทงนะ หมู่เดียวกันล่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่ ลูกชายเพิ่นเป็นผู้เลี้ยง แต่ว่าสิสัมภาษณ์ลูกชายเพิ่นน่ะเลี้ยงควาย เลี้ยงควายเพิ่นนั่น แต่ว่านี่มาพ้อเพิ่นก็เลยคุยกันเล็กน้อย ครับ เข้าคอกันอยู่ดังนี้ครับ บ้านเพิ่นมาอยู่ทงนาแดนๆ แล้วครับพี่น้องนี่ ทงนาคักๆ ครับ มาเบิ่งเอาโลด เพิ่นมาสร้างบ้านอยู่นี่ครับ ก็เลยออกมาเล่นนำเพิ่น มาเบิ่งควายเพิ่นหลายตัวครับนี่ ท่าน ผอ. ครับ ผอ. เพิ่นเกษียณแล้วล่ะ ราชการแล้ว เพิ่นกะเกษียณมาปี 2-3 ปีแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกะมาอยู่ทงกะทามีความสุข มาเลี้ยงควายตัวพี่น้อง พุ่น คอกควายเพิ่นอากาศดีดี เพิ่นบ่ค่อยเข้าบ้านตัวแม่นบ่ <laughs> เพิ่นอยู่ติดทงเนี่ยนี่ <laughs> ครับ ผอ. ธนา
เอาไปอยู่ดอก เขาไปทุกมื้อ
กลับไปบางเวลาก็เข้าไปอยู่มิถุราเนาะ ผอ. ธนา สริวัลครับ เพิ่นมาอยู่ทง คอกงัวคอกควายเต็มอยู่พุ่น เบิ่ง ก็มาพ้อกันมาเยี่ยมยามเพิ่นครับ นี่ผู้เลี้ยงงัวนี่ลูกชายเพิ่นครับนี่ สวัสดีครับนายแจ้ หนุ่มแจ้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ผู้บ่าวเลี้ยงงัวนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเนาะ ครับ พ่อหน้าเพิ่นก็คุยกันแล้วล่ะ
ครับ
ว่าสิให้ลูกนี่พาไปเบิ่งควาย เพิ่นผู้นั่นเพิ่นสนใจครับ สนใจควายเฮาเลี้ยงไว้หลายโต คอกใหญ่แล้วก็หลายโต มีแต่ควายงามนะครับ เอา
ครับ ก็บ้านเพิ่นเนี่ย ควายบ้านนี่แหละครับ
ครับ เฮาก็เลี้ยงไป ปล่อยไปเลี้ยงธรรมดาเนี่ยเนาะ
ครับ ปล่อยไปเลี้ยงไร่ทงเขา
ครับ เลี้ยงนำทงนำทานี่แหละ ก็ มันมีจักตัวทั้งหมดนี่นะแก่เดิน
ไว้ ทั้งเบิดทั้งหน่อยทั้งหน่อยทั้งใหญ่มี10
ทั้งหน่อย
ตัวครับ
20
ครับแม่น
ปาดมาเป็นหน่อยตัวนี้ แล้วเบิ่ง
ตอนจะออกอยู่ดอก ค่อยผู
20ตัว
ครับ อ่อนนอนน้ำหวานเนี่ยนอนตุ่มก่อนเขาบ่ได้ไรบ่ได้ลงน้ำ
ควายผูควายผู ควายแม่จักตัวควายผูจักตัว
ค่อยผู7 ตัวครับ
7ตัวควายแม่ก็13เนาะทั้งหน่อยทั้งใหญ่เนาะ
ครับทั้งหน่อยทั้งใหญ่อันนี้ไรทั้งหน่อยทั้งใหญ่
ครับเอาเลี้ยงมาโดนไปเลยเนี่ยเอาเริ่มที่แรกนี่
อันนี้ 5 ปีเลยเด้ผม5 ปี
5 ปีที่เลี้ยงควายมาเริ่มเลี้ยงมีจักตัวที่แรก
ครับผม ตัวเดียว
โอ้ซื้อควายมาตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียวแต่ว่า จริงๆแล้วแม่พันธุ์จริงๆไงแม่พันธุ์ทั้งเบิดเนี่ยซื้อควายแม่พันธุ์ที่สี่แม่ครับ
เอามาเติมสื่อมาเติมเด้อ
ครับซื้อตอนแรกซื้อมาก่อนแม่หนึ่ง
ควายแม่พันธุ์
แล้วที่นี่มันก็ออกลูกกัน
โอ้
ตอนแรกแม่หนึ่งมันออกลูกเนาะก็เลยซื้อมาเพิ่มแม่หนึ่งก็แม่นี่แหละ
ครับแม่นี่ซื้อมาเพิ่มไหมใส่
ครับแม่ที่สองซื้อแม่ที่สองมาตอนนี้กับซื้อแม่ที่สามแม่นี่
เอา ใส่แม่แรกเป็นแม่ไหนแม่ไหนเลย
คุณครับยกขอบคุณครับแม่ยกขอบคุณ
มีของพุ่นดิ
ครับเพราะว่าพวกนี้อาจจะเป็นพวกกันพวกที่ออกลูกไหมลูกนอนเนี่ยเขาเหยียบลูกอย่างนั้นครับ
มันแบ่งเป็นสองของ เออ เออ
เขาจะแยกมานี่หมุน
เนี่ยควายหน่อยมาทางนี้
ครับหมุนน้อย ลูกใหญ่เติมมีตัวอื่นออกกับหมุนตัวไหนว่าลูกออกก้อนเสียใหญ่เติมเดี๋ยวออกไปพุ่นเพราะว่าที่ผมมันจะอยู่ร่วมกัน
แมน แล้วพี่น้องควายมักบ่แบบนี้
อันนี้เป็นลูกผสม
ฮะ
อันนี้เป็นลูกผสมแต่ว่า
อันนี้มาแบบเดียวก่อน
อันนี้แม่พันธุ์เขาแม่นี่เขาซื้อผมซื้อมาสระบุรีเลย
อันนี้แม่นี่ซื้อมาสระบุรี
ครับผม
ผสมเตะ
เป็นลูกผสมมันแม่เขาเป็นมูลาพ่อเขาเป็นไทย
ครับ
ลูกเขาจะออกมาเป็นแบบ
เขา เอิ้นมูลาติ
ครับแม่นทำไม
แม่มูลาคือเป็นแบบว่าปลาแม่นบ่คือควายปลาไข่
ก็เป็นกล้วยบ้านนะครับเป็นกล้วยสายพันธุ์ของอินเดีย
โอ้มาจากอินเดียติ
แม่นครับต้นกำเนิดเขามาจากของอินเดียแหละ
ลักษณะนี่
นม
ว่าแบบนี้เขาควายแบบนี้เขานิยมเลี้ยงบ่
เขา
ทั้ง
นิยมครับคือสายไฮบริดแต่ว่า
แม่ง
พวกกล้วยพวกนี้เขาจะมาปรับโครงสร้างมันเขาสิดีในเรื่องของไห้น้ำนมแหม
เออ ครับ
เขาก็สิให้น้ำนมน้ำนมสิหลาย แต่ว่าข้อเสียของคือว่าเขาสิผิวสีดำไม่อัตลักษณ์นั่นเลยแต่ว่าเขาเอาโครงสร้างคือว่าตัวของมันใหญ่ ตัวของมันใหญ่ความสูงหรือพวกมูลาพวกจับบาราบัตพวกพวกนี้
เออ
เขาเอามาปรับโครงสร้างเขาเอามาผสมไทยบางเทียมันก็ออกมาเป็นไทยร้อยเลย บางเทียมันก็ออกมาเป็นลูกเครื่อง F1 F2 จังเสียจังเสีย
เออ ครับ ครับ
จังเสียจะออกเป็นสีสว่างนี่อันนี้ว่าดำนะครับนี่จะเป็นสีของสีสว่างสีคล้ายๆกึ่งสีนาคนะ
ครับ
แต่ลังเทีย ที่ว่าเขาเป็นสีสีนี่เพราะว่าพอเขาเป็นลูกเครื่องกันเป็นลูกเครื่องบ่เป็นไทยร้อยนะ
เป็นลูกครึ่งกันละเจ้ เออ
ถ้าว่าพอไทยร้อยใส่เลยนี่บางทีมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลย
ไอเอาพอไหนมาทับตั้งลูกตัวนี้
อันนี้พอผู้ฝูงเจ้าของครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพอคุ้มฝูง
นี่ของผู้ฝูงเจ้าของนี่ของเองแต่ว่าบ่เป็นสายเลือดเดียวกันหรอกเพราะว่ามันเป็นลูกควายซื้อแม่พันธุ์มาจากคนละทีนะครับ
อยู่กับคอกเอง เนาะ โอ้ ลูกมันที่ออกมานี่มันจะคือแม่บ่ คือกันบ่
บอกครับออกเป็นไทยดิออกเป็นคือครับ
ออกไทยๆออกไปคือพอเตะ
ผมสิมันมีสีแบบนี้สีใหญ่แล้วก็มีอยู่พอคุณแหละ
โอ้พอมันแตกต่างกันอยู่เนาะ
น้องแม่น
แม่นี่ได้ลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกใดแล้วนี่
สองสามสี่ตัวหาตัวนี้ครับ
ลูกที่ห้าแล้วบ่เนี่ย
ครับแม่
โอ้นั่นไม่ได้ลูกปู่ลูกแม่หมูก้อนๆนั่นจัก
ลูกแรกเป็นผู้ลูกสองเป็นแม่
สามสี่ตัว ครับ
ลูก สามเป็นผู้ ลูกสี่เป็นผู้
สามตัวผู้
ลูกห้าเป็นแม่
ตัวแม่อีกเอ้าสลับกันอยู่เนาะ
ครับรับห้วยอยู่มีเบิ่นรอบก้อนอยู่
กระเทอะ โอ้ เอาทา
อันนี้ไทยอันนี้ที่ใกล้ที่ออกแล้วเนี่ย
อันนี้มั่นท้องยืนบ่เนี่ย
ที่ออกที่โลที่ออกเมื่อนี้ต้องย้ำเบิ่งเสมอเนี่ย
โอ้ ท้อง ครบแล้วมันบ่เนี่ย
ครับเลย
ครบเก้า มันเก้าเดือนคือกันกับงัวบ่
ไว้ โดนตรงว่าเดือน
ฮะ
10 เดือน
คือว่า10 เดือนแล้วเนาะ
10 เดือน11 เดือนละไป
ครับพี่น้องควายนี่มันท้องโดนกองงัว
ครับ10 เดือนกว่า ลังเตือน11 เดือน
เออ ท้องโดนกองงัว
โดนกว่า ควายสีทองโดนกว่าเดือนหนึ่งแต่ว่ารอบสัตว์เขาจะเร็วกว่า
โอ้รอบสัตว์เร็วกว่า
คลอดลูกได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นครับ
โอ้
ส่วนละตัว28 28นี่
โอ้
ตามประสบการณ์ของผมนะ
นั่นกัน ครับ
แต่ว่าส่วนมากไม่เกินเดือนเดือนกว่าๆครับแล้ว เขาจะทำแล้ว
มันสมมติว่าคลอดลูกแล้วนี่สิทับเลยบ่รอบแรก
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เพราะว่ามันทำเหล่านี้นั่นแหละออกไหม20ของผมแม่นี้กันเห็นไหมลูกวันนั้นหอดปีใดปีน้อยออกอีกแล้วนะเพราะว่า
ฮะ ลู กน้อยๆ
28มือของ ผมนี่ขึ้นเลย
โอ้
เป็นสัตว์เลย
เฮาก็ทับเลยบ่
กระทำเลยนะเพราะมันโปมันหามว่าได้มันมีปัญหาหรอกครับธรรมชาติของเขา
ก็บ่มีปัญหาเนาะก็ ติดเลยบ่
ครับ
แม่นี่ท้องใหญ่เนาะโอ้ใหญ่ครับครับอัน
แม่ ก็ลูกหลายตัวแต่ว่าเขาเป็นควายพวกเขาเนี้ยอันนั้นก็ลูกสาวเขาเลยครับในร้านเขาได้เลย
ครับโอ้อันนั้นลูกเขาเต้นนั่นลูกแม่นี่เนาะ
นะครับลูกแรกเขานะครับ
โอ้ลูกแม่นี่
ผมซื้อควายแม่นี่มาท้องตัวนั้นมา
โอ้ โอ้
ซื้อมาเลี้ยงเดี๋ยววัน2 อาทิตย์ปะคลอดเป็นแม่นั่นแหละ
มาท้องมากับตัวนั้น
ครับต้องคลอดตัวนั้นมา
มันนี่หอดหลานหมดตัวนั้น
นี่แล้ว
ควายกับมีหลานด้วยกันบัดพี่น้องเลยมาเบิ้งแม่นี่พี่น้องเออ
แต่ว่าอยากกี่ตัวหมู่บ้านเขาสาสั่งอยู่นี่แล้วมันก็ไปตัว
เออ มันกับมักท่านเนาะครับควายมันกับมักน้ำมักตม
ครับ ควายมักตมไม่อาบ
ไปลุยตม
ตมซอยให้ผิวพรรณเขาดี
โอ้
ให้เด็กอ้วนซอยให้ป้องกันแมลงพร้อม
ขาเดินน้อง โอ้ขาเดินมานอนเจียกแล้วแม่นดิ
แต่ปกติแล้วมันก็สิไหลลงคลองหมดแล้วมันเปียกแล้ว
ปกติเขาไปเลี้ยงแบบไหนเนี่ย
ก็ปล่อยใส่ไหล
มีน้ำหนองกินอยู่ทางไหนแน่น้ำอุดมสมบูรณ์บ่
กะตอนนี้ก็บ่ปานใดแต่คลองก็ใส่แบบว่าไปกินออกไปไกลเนี่ยก็ได้ไล่กลับไปหาคลองนะครับ
โอ้ เอาเขามีคลองใหญ่อยู่เนาะ
ครับมันอยู่ไกลคลอง
คลองใหญ่ลงไปกินพี่น้องเพิ่นกะไหลลงคลองเพิ่นละ
ก็จะ ลำบากแน่เพราะว่า
คือเป็นคลอง
ช่วงนี้อย่างแถวคลองก็เจ้าก็ไถนาไถยางมันก็ไปกินไกลเลยเขาก็จะต้อนไปครับต้อนมา
ฝนบ่ตกเนาะ คันมันฝนตกนี่สิไข่โยหยากันได้ช่วงนี้พี่น้อง
แมน
เบิ่งควายเพิ่นเต้นล่ะเอาเฮาไปเบิ่งตัวนี้เบิ่งนี่
ครับไปลงของกัน
เบิ่งอันมดอันนี้ลูกแม่นี่ได้หาลูกแล้วเนาะนี่แม่นี่ อันนี้ อันนี้แม่นี่เด้
อันนี้3 4ขาทองครับ
โอ้
มันแหละมันนั่นแห้งไหมฝุ่นมันเป็นควายแล้วเป็นนั่นเป็นขี้ตาเป็นหยังไหมควายหน่อยเนี่ยลูกควายพอพันธุ์ผมมันนั่น
ว่าต้องไปกัน
สูงซ้ำแม่
ใส่ตัวไหน
ไม่เป็นไรไหม มันใหญ่ไหม เขาบอก ลูก
โอ้นี่ดิผูแม่เนี่ย
สูงว่าจะมา
หัวผูดิ
แม่
แม่โอ้
ลูกแรกนะลูกของวะเนี่ยลูกของแล้วได้เทค
คือไง ของแม่นี่ดิลูกของแม่นี่
ครับลูกแม่นี่เป็นหลานตัวนั่นแหละ
โอ้ แม่นี่กับลูกของแม่นั่น
ครับ
ครับ
แม่มันเป็นลูกของแม่
ครับ แนวทางกับหูเราเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเบ้าให้ฟังเฮามาถามเพิ่น ว่างัวควายไปจังไดมาจังได
โอ้ย
ควายเพิ่น
เลี้ยงครับใจรักครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้องใจรัก
ครับมันก็ใส่ใจอีหลี
ราคาแบบนี้ขึ้นมีลงเราก็ต้องใจรักครับนะครับ
ครับ ในช่วงนี้เอาไปเบิ่งข้อกันมาได้ไป นายแจกครับผู้เพิ่นเลี้ยงเองเนี่ยเลี้ยงกับมือเลยพี่น้อง ควายบ่นี่เพิ่นเลี้ยงเองนี่นี่เด้ อันล็อกนี่เด้
ล็อกนี่
อันนี้ลูกเพิ่นเนี่ยลูกของเพิ่นเองติ
แม่นะครับลุงเพิ่น อันนี้เป็นลูก
โอ้ลูกผู้ลูกแม่แล้วนั่น
แม่เขาอยู่คอก แม่ครับ
อันนี้ก็ลูกแม่ยกคอกพุ่นคือกันติแม่ลูกแม่นี่แม่นี่
แม่นี่เป็นลูกคอกขึ้นนะครับแม่เขาอยู่คอกคุณ
โอ้ มันเกิดไม่เหมือนตอนนี้ตอนเขาเลี้ยงหมดติตอนเขาบ่เลี้ยงไม่เบิดบ่นี่บ่
ครับครับเกิดกับผมนี่แหละ
โอ้เกิดจากลูกคอกเบิด
ครับผม
ครับ
ซี่แม่แม่ซื้อควายซี่แม่มาซี่แม่
ซื้อทั้งหมดที่แม่
ครับซื้อมาจากคนละทิศละทางเลยซี่แม่
ก็ได้ลูกคอกมาหลายแล้วบาดเนี่ยทั้งหลานคอกพร้อมว่าแม่นต้องลูกคอกเบิ่งแน่พุ่น
ครับ หลานคอก
ครับพี่น้องเบิ่งหลายหลายตัวหลาย
ครับ
นั่นอยู่ ไปเบิ่งคอกนั่นไหน
ครับ
ไปเบิ่งพุ่นพูนคอกนึงอ่ะเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
พ่อของบ้านๆเหรอครับ
เพิ่นมาอยู่ทงเพิ่นกะ
พ่อของบ้านๆ
ได้ ควายหอดสองคอกบ่เบิ่งเอารถเขาอยู่ในบ้านบ่มีจักคอกนี่หั่นน่ะอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแม่นี่แหละแม่เมื่อกี้เนี่ย
เอามาเบิ่งอันเบิ่ง โอ้
นี่เป็นแม่ของเขา
อันนี้แม่มูลใหญ่มันก็มูมันตอนนี้แม่นี่
บ่แม่เขาอีนี่คุณรู้ครับแม่เขาอีนี่คุณ
พวกเรายกไก่บ่
เขางออะไร
เออเดี๋ยวก็เบิ่งท่านนั้นอันนี้แม่นี่มีลูกไปได้ลูกจักตัวหรือไปนี่
แม่นี่ก็เป็นลูกแรกของแม่เนี่ยแม่
เออแม่นี่แม่
ลูกแรกเขากับแม่ลูกอ่อนแม่อ่อนครับแม่ที่ไปเบิ่ง
เออโอ้เรื่องหันเดี๋ยวมันขังไว้ครับ
กับลูกว่าหันนะ
เอาลูกไว้พุ่นมาต่อแยกไว้มันต่อ
มันเป็นแม่ลูกอ่อนแรกไปคุณ
โอ้
ลูกแรกเขาแล้วก็ลูกสองเขาเป็นตัวเถิกยุค
ผู้แม่เนาะ
พ่อคุณ
อันนี้เดี๋ยวนี่
อันนี้ก็ลูกชายเขา
โอ้ลูกชายเพิ่นนี่
ที่ออกปีกายนี่
โอ้
อันนี้ประมาณอีก
นี่ดินี่ดิงัวควายขวบหนึ่ง
ครับนะครับ
ตัวจังสีเนาะ
ครับเนี่ยรุ่นเดียวกัน
เอา โอ้ตัวใหญ่พอสมควรพี่น้องเบิ่งควายหลายๆนี่พี่น้องพุ่น
ครับ
อันนี้เนี่ยมาใส่เนี่ยเพิ่นนี่
อันนี้ลูกแม่เฒ่าแม่แรกอ่ะลูกแม่แรกลูกตาย
โอ้ลูกแม่แรกเป็นซ้ำว่าเป็นน้องไส้น้องสาว
เป็นน้องชายบุกตรวจเป็นน้องชายหลานที่ออกปีกายนะครับ
น้องไส้โอ้โห มีน้องเป็นน้องไส้หลาเขาครับผู้น้อยเนาะ
กาย
เอา
แต่ว่าเอารุ่นนี้ดื้อคือตัวผู้หลาย
ดื้อเนาะโอ้ยตัวควายผูธรรมดามาทางนี้เนาะเอา
ลักษณะนั้น
ทำทางนี้นะ โอ้ฟัง เอาไว้ทำนี่ติ
อยู่ข้างนอกกองนึง
โอ้เอาไว้ทั้งนอกน้ำ
900ก็ก้อน
โอ้
900นี่
ให้ว่าเป็นพันตัวเนาะเบิ่งเพิ่นเก็บฟางไว้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นควายเขาหลายตัว
ก็เต็ม ผมให้น้ำ
กินดีวะ
โอ้ยกินดีพอดว่าเจ้าให้
โอ้
ก็ว่า สิได้เศร้าให้หลายชนนี่สมมติว่าหัวหน้านั้นมันลำบาก
เอามัน เท่าไหนมันก็สิกินเนาะฮะ
นี่แหละแม่เฒ่าแม่แรกเนี่ยควายแม่เนี่ย
เบิ่งไป นี่
เนี่ย
แม่เฒ่าของมันนี่แม่แรงดิพะนะนี่แม่ฝูงแล้วเนาะว่าอะไรเนาะแม่คอก
นี่แหละแม่ แม่คำซื้อเขาซื้อแม่คำมัน
ครับ แม่คำเป็นเขาง้อๆกันตลอดมันได้แนวจะติดตัวหนึ่งขึ้นบ่ แม่ทั้งนั้นได้แนวเดียวกันนี่บ่ คือเป็น
คนละสาย
คนละสายติ
คนละหม่องแต่ว่าแม่นี่ลูกแม่นี่กับบักโตดพอพันนี่กับลูกแม่นี่ครับแล้วนี่ลูกสาวเขานี่ผมมาฟังสีสวัสดิ์ที่ว่าบอกว่าเป็นเครื่องแล้วเป็นสีแบบใดนั่นนะแบบนั้น
เนี่ย โอ้ต้นนั้นน่ะ
ครับไม่นั่นก็ลูกแม่เท่านี่แหละแม่ตัวนั้นก็ได้น้องบักโตดนี่แหละ
โอ้
แล้วนะสีสวัสดิ์เป็นสีแบบนั้นแหละมันเป็นแบบนั้น
ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อ เป็นจังไดไม่ไหนเนี่ยล่ะสายพันธุ์
เป็นหลานแม่เฒ่าว่าได้ไหม
ม้วนนี่ก็ลาด้วยหน่อยเบิ่ง
เป็นยาเขา
มันให้บ่นะแกมันดุ
เนี่ย ไว้บางทีแล้วเบิ้งคือยังเป็นจะหายแต่ว่าหายนะครับ
ดุบ่ดุคนติ
บ่
บ่ไล่บ่ซนคนเนาะ
ครับ บ่นี่ก็คนเชี่ยง
แต่ว่ากับเจ้าของนี่ก็สิ
บ่
บ่มีปัญหาหยังเนาะ
มันเป็นปัญหากับคนอื่นก็ว่าเป็นหยังแต่ว่าเราเบิ้งเขาก็ไปจะหายอยู่
ว่าบ่เป็นหยังนางพัน โอ้
แต่ว่าหายเหรอครับ
เนี่ยมันมาอยู่ในนี่เหรอเด้บ่แม่น แต่ที่แรกก็ว่าเสียป้าแล้วเนาะป้า
ครับมันก็กลายว่าอันนี้ไม่เสียปลาอยู่เพราะว่าเขาเป็นลูกผสมจับบาลบัด
มันว่ามันผสม ครับเนี่ย พันธุ์ผสมมาแล้ว
แม่เขาเป็นแม่เขามูลาแม่แรกที่ไปท้ายแม่แรกนะครับ
โอ้
เพราะว่าเขาเป็นควายจับบาลบัด ควายจับบาลบัดมันเกิดจากควายปลาผสมควายปลาเคปแอฟริกาผสมกับมูลานะเขาอันนี้มีเสียปลาอยู่แม่นี่
โอ้ มันมาจากต่างประเทศถึงว่าควายส้มนี่มันเถอะ
ครับครับ
เนาะมัน
โอ้ยมัน
สายพันธุ์มาแต่พุ่นสืบป่ะ
เขาแต่งสายพันธุ์มาพวกไอ้นี่เขาแต่งสายพันธุ์ว่าเอาควายปลาแอฟริกากับควายเห็นมูลาเนี่ย
ครับ
ผสมพันธุ์กันออกมาเป็นควายจับบาลบัดพวกเขา อันนี้สิมีเสียสายอยู่แม่นี่
โอ้มันมีเสียสายอยู่
อันนี้มีเสียสายอยู่
ยังมันขาดคักเด้
ครับ
เอามาเบิ่งอันนี้ทางนี้ด้วย
มือมาทายกับควายผมก็เจียกกี่ตัวบกโลกเลยว่าเป็น
เอามาเป็นอย่างมาเป็นอย่างอันนี้ละว่า
อันนี้ลูกเก้าเจริญนี่ครับเนี่ย
ควายกับจังซี่ละ ใส่ลูก
ลูกแม่สิท้องใกล้สิคลอดมั้งหั่นล่ะ
โอ้แม่มันกำลังสิคลอดอยู่
ที่ว่าแม่ถ้ามาอ่านท้องหั่นนั่นที่ว่ามีลูกมีหลานน่ะเป็นน้องสาวแม่ที่ว่าเป็นแม่อ่อนน่ะอันนี้ลูกเก้าเจริญผสมแล้ว
เออ เออ ครับ
แม่นี่ อันนี้เป็นลูกเก้าเจริญอันน้องชายเขาที่ออกปีไก่นั่น อันแม่เขาใกล้สิคลอดก็เลยแยกไปย่านเขารักคลอดนั่นนี่ย่านบ่เห็น
โอ้ก็เลย โอ้ เอาไว้ได้ดิมันจะไม่เห็นถ้าจะคลอดลูก
ครับ ย่านตัวหมูอายมันยังเหยียบ
ครับ
ตอนนี้อันนี้นะ
มาทางนี้มันค่อยเถิกเป็นว่านี่
อันนี้มันนี่ค่อยเถอะ
เถิก
ครับมาสิเปิดคู่นี้อยู่คู่นี้สิเปิดออกอยู่
โอ้ ครับเดี๋ยวสิ นี่จะถามสัมบัติอยู่
ครับ
ควายเถิกนี่
ค่อยเถอะก็มีตัวนี้แหละครับ
เป็นพอพันธุ์ตัวไหนก็พอพันธุ์
นี่นะ
ตัวนี้พอพันธุ์บ่ได้ขายหรอกเนาะบ่ได้เปิดหรอกเนาะ
บัวตัวนี้ก็ได้ขายครับ
บ่เปิดเอาไว้พอพันธุ์เอาไว้ผสมอยู่
อันนี้จะเอาเลย
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งพอพันธุ์นี่ล่ะพอพันธุ์คือผสมในคอกนี่ ผสมพันธุ์ทุกตัวมาเบิ่งใกล้ๆมันนะโอ้
ครับ
เพราะ
166ครับเนี่ยความสูง166
166
ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงดีอยู่
ครับพอพันธุ์ก็ใส่ได้เนาะ
เพราะว่าส่วนมากก็มันหาแถวว่าเขามันขายบ่แม่นควายนี่เพิ่นก็บ่สูงปานใด
บ่มีกล้วยถุงดอก
อันนี้ก็ 166อยู่นี่ เป็นลูกเคิง ลูกแม่นั่นแหละ มูล่าผสมควายอุทัย
โอ้
เพราะว่า
ครับนี่แหละพอพันธุ์ตัวใหญ่เพิ่นเลยนี่พันธุ์
ครับ
ผสมแท้
ก็ช่วงนี้บ่ใครเตรียมมานะเพราะว่า ตัวเมียเป็นสัตว์หลาย
โอ้
กินยา
มันสูบอะไรติ
บ่ยางน้ำตัวเมียอย่างเดียวแล้ว
โอ้
น้ำก้นเขาบ่ใส่ใจกินยาดอกนานี่
กำลังจะคลอดอยู่จักตัวก่อนเดี๋ยวนี้มีจักตัวกำลังจะคลอด
ทีนี้มันจะพอดี7แม่เดี๋ยวอยู่
ว้าด มันน้อยตรงว่า
3 แม่
สามแม่ยังท่านคลอดเบิด
ครับ
ครับประมาณเดือนไหนล่ะมันจะคลอด
แต่ว่า ที่คลอดเนี่ยรอช่วงมันเลียดเนี่ยแม่นึงแล้วก็แม่เขายาวนั่น แล้วก็อีก2แม่นึงอาจจะเลียดอยู่เลียดช่วงวันเขาคนละ
มันก็ต้องเกินไป
ครับเด็กอะ
ช่วงว่านเขาหรือว่าเดือน5 เดือน6เนาะหลังเมษาแล้ว
วันเขา แมน ครับผม
ครับเอา
เพราะว่าปี8เดือนทับเลยเนี่ยครับพอ
ปี8 เดือน
ปี8เดือนทับเลย
ลูกตัวแม่มันเนี่ยตัวแม่มันเนี่ย
มันอยู่ใกล้ตัวผู้นี้แม่ก็ทับแล้วนี่ ครับแม่สาว
ปี8 เดือน
ทับเลยครับ
โอ้ขึ้นเลยทับติดง่ายปะ
ขึ้นทับเลย
การทับควายเนี่ยเอาติดง่ายปะ
ถามพาไปผมว่าติดง่ายอยู่แล้วทับก็มีผ่านเลยทับก็ทับติดเลย
บ่ผ่านเลยเนาะเที่ยวเดียว
เดี๋ยว
ได้ผลเลยติ
ครับแมน
ครับแสดงว่าควายเนี่ยสมบูรณ์ดีเด้เขาเลี้ยงอ้วนท้วนสมบูรณ์มันก็ติดง่ายแมันบ่
ครับ
มันเป็นน้ำสายพันธุ์อย่างมันก็บ่หูเนาะ
เพราะว่า
ก็ติดง่าย
เหรียญหนึ่งข้อดีของมันคือว่าเขาก็มีควายตัวผู้คุ้มฝูงอยู่นี่
ครับ
มีตัวผู้อยู่มันเขาก็สิเป็นสัตว์เร็ว ถ้าว่ามีคุ้มฝูงมันจะเบิ่งยากควายมันคืองัว
ก็คือกันเนาะ
เป็นสัตว์สิเบิ่งยากเพราะว่าจะกินหญ้ากินหยังเฉย
ครับ
ตรงนี้ตัวผู้คุ้มฝูงเขามันค่อยแล้วเขาสิจับสัตว์หูแล้วครับ
ครับ
คันเขาอยากผสมเทียมจากแม่เขาก็ผสมเทียมด้วย
สมเทียมสมหลอด
สมหลอดครับ
ค่าผสมพันธุ์นี่เพิ่นคิดจังไหน สมเทียมเนี่ย
ค่าผสมเทียมกับถ้าพอพันธุ์ดังๆช่วงนี้ก็อยู่
ค่าเอวค่ายังเพิ่นเขาเอิ้นค่าเอว
ประมาณ 2-3 พันนี่แหละ
2-3 พันนี่มันเป็นพันธุ์ดีเนาะ
ครับผม ไปถึงพันธุ์
ก็เรียกมาเลยมันวะ
ดังเรียก
ครับเรียกมาเลย
ราคาแล้วแต่พอพันธุ์ดังเขา
ส่วนมากสิใส่ หมอใดมาผสมให้นายแจะของงอตัวเนี่ยของตัวเนี่ยควายตัวเนี่ย
ผมใส่หมอหลวงคนนี้แล้ว
หมอดงหมอประจำหมู่บ้านเขาเนี่ยเนาะหมอประจำแพทย์
ครับผมเก่งดี
จำอำเภอเขาเนี่ยแหละเป็นสิเป็นผู้มาผสมพันธุ์ให้
ครับผม
ครับเอา
ครับผม
ปุ่นครับเบิ้งเลยพี่น้องเบิ้งควายเพิ่นเลยยากหลายตัวเลยปุ่น
ควายมันนี่เกียรติของโลก
ครับเจียกตมว่าเป็นอย่างดอกนี่แหละ
เดี๋ยวว่างๆเขามาเบิ่งตอนมันนอนน้ำ
ควายสมบูรณ์ครับถามมันล่างมาหล่อนๆนี่แหละเอาที่เดี๋ยว ขอถามแน่ว่า
ครับผม
ตัวไหนสิเปิด
นี่ครับคู่นี้ครับ
ถึงสองตัวดิบ่
ครับคู่นุ่มหน่อยนี่แหละ
โอ้น้ำหน่อยใส่เบิ้งแยกกับเบิ้งนะ
อันนี้เป็นจับบลบัตเป็นลูกจับบลบัตอันนี้ลูก
นายว่านั่งเบิ้ง สายพันธุ์
เบิ่มพันล้าน
ครับ อันนี้สิเปิดตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนั้นก็สิเปิดเนาะ
ครับ
สองตัวเนาะคู่หนึ่ง
คุยกันหนาคอก มาเบิ่งได้
ครับว่าเบื้องหน้าของใดเอา
บ่เปิดแพงดอก บ่แพงดอกครับราคาบ้านๆเท่านี้ละว่าได้
ครับกับ เพิ่นจะฝากไว้ครับไอช่องเฮาล่ะพี่น้องเอาฝากเบอร์ไว้เลยเพิ่นจะเปิดใครสนใจกับมัน
ครับเบอร์โทรของผมกับ 082 086
0 082 086
0526
0526 ครับนี่คือเบอร์
ครับสนใจมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับ
ครับนายแจ้นะครับพี่น้องเพิ่นจะเปิดใครสนใจ
ครับแจ้ง ครับผม
ควายกลับมาเบิ่งครับเนี่ยควายผูได้ควายเถิกสองตัวเนาะ
ครับเอาไปเอา ไปคุ้มฝูงกันเลย
ครับเอาไปคุ้มฝูงกันได้มันถีใหญ่อยู่นี่
ลักษณะดีอยู่ ครับว่าลักษณะดีอยู่
ตัวนี้จักเดือนจักปีตัวนี้
ไว้2 ปีครับ
2 ปีตัวนี้เดี๋ยว
ครับผมพร้อมกันเกิดคลอดลูกกัน3
ครับ
มือพอดีจะเป็นน้อง3
โอ้
มือ
ทำมา พร้อมกันแล้วเนาะ
ครับแล้วออกมาเป็นหุ่นเป็นหุ่นนะ
ครับ พี่น้องเขากะ
ครับ
จังท่านละจังว่าให้ฟังละนายแจ้เพิ่นกะเป็นคนเลี้ยงเอง
ครับ เลี้ยง
ครับลูกชายพอนะครับได้อเด้อ เพิ่นมาอยู่ทงเพิ่นกะมาเลี้ยงควาย ครับก็เลยมาสัมผัสเพิ่นมา เบิ่งเพิ่น
ครับผม
เลี้ยงจังใดจังใดมีน้ำกินสะดวกสบายอยู่เนาะไปเลี้ยงควายเนาะ
สบายอยู่กันอยู่กับคอก
ครับอยู่กับคลองพอดีคลองไงพอดีเพิ่นอยู่ใกล้คลองน้ำครับ เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับผม
ครับขอบคุณนายแจ้แล้วก็ขอบคุณพ่อนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
กาสำหรับคลิปนี้ก็
ฝาก
ครับอ่ะ
ติดตามด้วยครับ
ครับครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับเบิ่งว่างควายเพิ่นแล้วพี่น้อง ครับในช่อง YouTube ทุ่งนา Channel ครับลุงปอนะครับเด้อกะทั้งช่องแฟนเพจกะ คือ อีสูบักลา Channel ครับพี่น้องเอา ครับพี่น้องกะขอบบุญขอบคุณหลายๆครับนายแจ้ครับมาพ่อเพิ่นกะนานๆที่ครับผุนเฮียนเพิ่นจะเพิ่นเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้นะครับเด้อให้โปรดติดตามในคลิปหน้าผมจะเบิ้งคอกใหม่ๆอีกต่อไปครับสิไปท้ายทอดให้พี่ให้น้องเบิ้งอีกอยู่ คอกอื่นๆใหม่ๆครับว่าควายกะหลายครับ สวัสดีครับ